สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนวมินทร์ 9 นะคะ พบกับเฟม ศัลยกรรมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูว่าวันนี้ admit เด็กคนไหนนะคะ2คนนะคะ ถ้าเกิด admit ตอนกลางคืนก็จะมีผ่า2คนนะคะ เราจะมาดูกันว่าน้องคนนี้เป็นใครมาจากไหน แล้วรู้จักกับพี่เฟรมได้ยังไง แล้วรู้จักกันมากี่ปีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเอ่ยแนะนำซิ
น้องมดมดนะคะค่ะก็แต่ก่อนเคยเดินสายประกวดนางงามแล้วก็เจอพี่เฟรมบ่อยมากแต่ก่อนแล้วไม่เจอกันนานนานมาก
เมื่ อก่อนเดินสายด้วยกันแน่นมากค่ะ ตั้งแต่เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว <laughs> จนกระทั่ง 10 ปีตอนนี้ก็คือทำไมถึงคิดที่จะแปลงเพศตอนนี้คะน้องมด
จริงๆน้องมดเพิ่งจะพร้อมนะคะพร้อมทั้งด้านกายทั้งใจแล้วก็ทรัพย์ค่ะ
ก็เลยแบบว่าพร้อมแล้วใช่ไหมแล้วทำไมถึงเลือกเป็นคุณหมอทิติทั้งที่ก็มีคุณหมอท่านอื่นอยู่
ใช่ค่ะ จริงๆแล้ว ฟังแล้วก็ติดตามพี่โซเชียลพี่เฟรม มาได้สักพักนึงแล้วอะค่ะ
แล้วอีกอย่างก็รู้จักกันด้วยเนาะ
ก็เลยเชื่อใจใช่เรารู้จักกับพี่เฟรมเป็น
แล้วอีกอย่างคนก็ทำกับหมอทิติเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะรีวิวให้ดูว่าน้องเขาผ่าตอนกี่โมงอะไรกี่โมงอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ถูก บ๊ายบายค่ะ